สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มขุดดินหาเมีย หนุ่มขุดดินหาเมียเดือดร้อนกู้ภัย ต้องไปช่วยเหลือ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า เวลา สองนาฬิกาของคืนที่ผ่านมา หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน บุรีรัมย์ ได้รับแจ้งจากศูนย์ หนึ่งหกหกเก้า ว่า มีชายอายุ สามสิบห้า ปี ขอความช่วยเหลือว่าภรรยากำลังได้รับอันตราย ติดอยู่โพรงใต้ดิน หน่วยกู้ภัยจึงโทรศัพท์กลับไปยังชายคนดังกล่าว แต่มีลักษณะผิดปกติและคาดเดาไม่ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน จึงตัดสินใจนำกำลังไปประมาณ สามสิบ นาย เดินทางไปที่ตำบลก้านเหลือง อำเภอนางรอง เพราะหากเป็นเรื่องจริง จะต้องเร่งให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที เมื่อกู้ภัยไปถึงพบว่าจุดดังกล่าวเป็นแคมป์คนงานสร้างถนน เบื้องต้น กู้ภัยได้ให้ตำรวจหมู่บ้านเข้าไปด้วย เพื่อให้ข้อมูล พบนายอุ้มนามสมมุติ อายุ สามสิบห้า ปี มีอาการคล้ายคนเมา กู้ภัยพยายามซักถามว่าแฟนชื่ออะไร แต่นายอุ้มไม่บอก อ้างว่าภรรยาติดอยู่ในโพรงใต้ดิน แล้วพยายามเอามือเปล่า ขุดดินให้กู้ภัยเห็น แต่ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ นายณัฐพงศ์กัดเกินเกิก อายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่า นายอุ้มเป็นคนที่อื่น มาทำงานเป็นคนงานสร้างถนนบริเวณนั้น เท่าที่เห็นเป็นคนชอบดื่มเหล้าขาว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะหลอนเหล้าขาว และโทรหาเจ้าหน้าที่ ด้านนายวรบดินทร์รุ่งโรจน์ชัยกุล หัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบอกว่า ตอนโทรศัพท์ไปหา เบื้องต้นรู้เลยว่าน่าจะเมา พยายามซักแล้ว นายอุ้มยืนยัน จึงจำเป็นต้องออกเหตุ เพราะให้ความช่วยเหลือ ประกอบกับนายอุ้มแจ้งว่าสาเหตุที่ภรรยาติดอยู่ใต้โพรงดิน เพราะตนเคยเป็นทหารพรานมาก่อน จึงเล่นกับภรรยา และสอนภรรยาวิธีหลบข้าศึกด้วยการขุดดินอยู่ แต่เกิดพลาดภรรยาออกมาไม่ได้ และเริ่มอ่อนแรงแล้ว สัญญาณชีพเริ่มต่ำลง นายบวรบดินทร์บอกด้วยว่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุยอมรับว่า ทั้งจะโกรธ ทั้งจะโมโห ทั้งสงสาร ทั้งอดขำไม่ได้ ทั้งเหนื่อยล้า เพราะเป็นช่วงที่ต้องเตรียมออกเหตุในช่วง เจ็ด วันอันตราย สรุปคือนายอุ้มหลอนและคิดไปเอง จึงให้ตำรวจหมู่บ้านพาไปสงบสติอารมณ์ อย่างไรก็ตาม หนุ่มหลอนเหล้าขาว เอามือขุดดินหาเมีย เดือดร้อนกู้ภัย ต้องไประงับสติ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ